ฝนตกๆ อากาศเย็นๆ นึกอะไรไม่ออก หันไปเห็นผักริมรั้วยังไม่หมดมาเลยค่ะ มากับเมนูง่ายๆกันค่ะ ต้มจืดเลือดหมูตำลึงค่ะ วันนี้การจะใช้เป็นตำลึงค่ะ เด็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เลือดหมูค่ะ 1 ก้อนค่ะ เดี๋ยวการจะมีวิธีการทำให้แบบว่ามีความน่ากินกินแล้วไม่ตะขิดตะขวงใจนี่เลย หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ มีขิงนะคะ 1 ท่อนค่ะ วันนี้การจะใส่เต้าหู้อ่อนค่ะ 2 หลอด อันนี้จะเป็นหมูสับค่ะ ต้นหอมผักชีใบขึ้นช่ายหั่นท่อนนะคะ 3 เกลอจะมีพริกไทยดำค่ะ 1 ช้อนชา กระเทียมไทย 1 หัว รากผักชีค่ะ ประมาณ 2 ราก โขลกทุกอย่างรวมกันค่ะ นี่วัตถุดิบนะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของหมูบะช่อง่ายๆกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นหมูบดนะคะ ใส่3เกลอลงไป ใช้ซีอิ๊วขาวค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ 2 ช้อนชา นี่นะคะ น้ำเปล่านะคะ สักประมาณ 3 ช้อน น้ำมันพืชค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เพื่อให้หมูมีความนิ่ม แล้วก็จะนวด ให้ทุกอย่างเข้ากัน การที่เราหมักหมูบะช่อแบบนี้แล้วเราใส่เครื่องปรุงไปแบบนี้พอเวลาเราเอาไปทำต้มจืดอะแทบจะไม่ต้องปรุงน้ำซุปเลยนะ มันจะมีรสชาติน้ำซอสน้ำปรุงอยู่ในหมู อยู่แล้วนะคะ ใช้เวลานวดนะคะประมาณ 3-5 นาทีเนาะการก็จะนวดนวดนวดของการไป โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ละทีนี้การก็จะตั้งหมักทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ 5 นาที 10 นาทีปะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันจ้า นี่ค่ะ หมูบะช่อง่ายๆ หอมสามเกลอคลุ้งๆกันไปเลยจ้า เลือดหมูก้อนนะ เดี๋ยวกันจะบอกนิดนึง เวลาเราซื้อมาบางทีเราเอาไปต้มเลยอ่ะ บางทีมันมีแบบมีกลิ่นมีอะไรพวกนี้ค่ะ การอ่ะก่อนจะเอามาต้มอ่ะ การจะเอามาลวกก่อนทุกครั้งเลย ตั้งน้ำนะ แล้วการก็จะทุบขิงเนาะ ใส่ลงไปในน้ำต้มด้วย พอเวลาเราต้ม พอเวลาเราลวกออกมาแล้วมันจะได้ดับกลิ่นน้ำกับขิงนะ เดือดประมาณนี้ การก็จะเอาเลือดหมูนะใส่ลงไป ทำการลวกค่ะ ไม่ได้ลวกอ่ะ เป็นการต้ม <laughs> ปล่อยนะคะ ให้น้ำอะค่ะ เดือดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ เลือดหมูอะค่ะ เดือด ได้ที่แล้ว การก็จะเอาไปเทน้ำออกนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำจ้า ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำค่ะ การจะใส่น้ำลงไปประมาณ1 ลิตรครึ่งนะคะ มีรากผักกาดก็จะโยนรากผักชีลงไป ซุปก้อนนะคะ 1 ก้อน ตามด้วยเกลือป่นค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนชานะ น้ำพอร้อนๆแบบนี้ไม่ต้องให้เดือดมากจ้า การก็จะใส่หมูสับลงไปทั้งแบบนี้เลยนะ หมูบะช่อ ใส่ลงไปในน้ำซุปแบบนี้เลย การใช้หมูสับอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กระจายหมูสับนะคะ ค่ะ ค่อยๆกระจายแบบนี้ หรือปล่อยให้เขานะคะ ค่อยๆร้อนขึ้นมาจ้า สังเกตว่าตอนที่เราใส่ลงไปอ่ะ คือดูสีน้ำนะ ดูสีน้ำซุปมันจะไม่น่ากินเลยนะคะ ค่ะรอจนกว่าน้ำเดือดขึ้นมา แล้วก็หมูสับสุกน้ำซุปจะใส จะมีความน่ากินเลย จะมีความแตกต่างให้เห็นเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปคนเขามากนะคะ ปล่อยให้เขาค่อยๆร้อนขึ้นมาจ้า ค่ะ สังเกตดูนะคะ น้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็จะค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นนะคะ ก็จะมีเป็นฟองๆอยู่บ้างอะค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็ช้อนๆออกแบบนี้ ออกบ้างเล็กน้อย นี่ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็จะได้อารมณ์หมูสับแบบว่ามีความกระจายตัวบ้างเป็นก้อนบ้างแบบนี้นะ นี่เลย ก็คือง่ายๆเลยอะตักลงไปตรงไหนก็เจอหมูสับอะ ชิมรสชาติเบื้องต้นก่อน มีความเบาเค็มนะคะ การก็จะเพิ่มเกลือค่ะ อีกสักประมาณครึ่งช้อนชา นะ การใส่เกลือไปทั้งหมดประมาณ1ช้อนชา เพิ่มความกลมกล่อมนะ ใครมีผงชูรสใส่ผงชูรสได้เลย ใครไม่มีค่ะ การจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ1ช้อนชา ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ สักประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ รสชาติของการได้ที่และมีความกลมกล่อมนะ มีความแบบหอมน้ำซุป รสชาติน้ำซุปโอเคเลย ถูกใจแล้วนะคะ เดือดๆประมาณนี้นะคะ การก็จะใส่เลือดหมูค่ะ เลือดหมูก้อนที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยเต้าหู้ไข่ค่ะ การใส่ไปประมาณ2หลอดนะคะ ใส่ลงไป การก็จะปล่อยให้น้ำซุปนะคะเขาเดือดขึ้นมา สักเล็กน้อยค่ะ ให้เลือดนะคะเขาลอยขึ้นมา เลือดหมูนะคะ ทุกอย่างสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ตำลึงค่ะลงไป ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ค่ะ ในส่วนของผักโรยค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ นี่กันก็จะต้นหอมหั่นท่อนขึ้นชงขึ้นช่ายอะไรเงี้ยค่ะ ใส่ลงไป เท่านี้เองค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ การจะกดให้จมน้ำนะ การว่าแบบนี้ดูน่ากินดีค่ะ นี่เลยค่ะ ต้มจืดเลือดหมูตำลึงหมูสับเต้าหู้ไข่นะคะ ค่ะซดร้อนๆนะ รับหน้าฝน รับอากาศเย็นๆ รับอากาศร้อนๆ กินได้หมดเลยค่ะ มื้อเช้าง่ายๆค่ะ กินง่าย ย่อยง่ายนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยในครัวเรือนเลยค่ะทำกินเองง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะนึกอยากกินต้มเลือดหมูทำแบบนี้ดูค่ะ รับรองค่ะ อร่อยเหมือนนั่งกินอยู่ที่ร้านเลยค่ะ ใครชอบอะไรเราก็ปรับได้เนาะเอาของการเป็นแนวทางค่ะ การบอกไว้เลยค่ะทำแบบนี้กินง่าย เด็กๆก็กินได้สวเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ